สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จันนีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อพรที่คุณขอเอาไว้นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะ กับเทพองค์นี้องค์นี้นะคะ ขอพรกับท่านแล้วจะได้ตามที่คุณขอหรือเปล่า หรือว่าจะสมหวังกันไหมนะคะ ผู้ที่เกิดแต่วันที่ 15 มีนาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะ 4 ทุ่ม 5 นาที เป็นเวลาที่แบบเริ่มจะ ตาแบบเบลอๆละเบลอๆละนะคะ เริ่มจะแบบ จะเอายังไงต่อดีว่าจะนั่งอัดคลิปต่อหรือจะยังไง เพราะว่าต้องอัดคลิปต่อคือเนื่องจากที่ว่านีน่ามีงานที่ต้องทำพรุ่งนี้เดินทางต่างจังหวัดอยู่ 3 วัน ซึ่ง 3 วันนี้คือไม่ได้ทำงานอย่างแน่นอน ไม่ได้อัดคลิปอย่างแน่นอน มันจะทิ้งช่วงเวลานานจนเกินไปนะคะ ก็เลยแบบรีบอัดให้กับพวกคุณน่าจะดีกว่านะคะ อ่ะโอเค เสียงแหบนะ เพราะว่านีน่าทำงานคือนีน่าใช้เสียงตั้งแต่ช่วงเช้าเลยจนถึงตอนนี้ 4 ทุ่ม ก็ถ้านับเป็นเวลาก็เรียกได้ว่า 12 ชั่วโมง 12 <laughs> ชั่วโมงเต็มๆนะคะกับการทำงานอ่ะเรามาดูกันนะคะ พลังงานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการขอพรต้องขอไม่เกินบุญหรือบารมีของตัวเองนะ ถึงจะเห็นผลลัพธ์ถึงจะได้นะคะ บางคนขอเกินตัวไปแล้วแบบก็ไปบ่นแล้วแบบบ่นพึมพำพึมพำว่าทำไมไม่ได้ขอแล้วไม่ได้นู่นนี่นั่น เป็นเพราะขอเกินหรือเปล่านั่นเองเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันนะคะ สิ่งแรกเลยนะ ถ้าคุณกำลังคิดไม่ออกว่าคุณจะไปขอองค์ไหนดี ขอพรองค์ไหนดีในเดือนมกราคม 68 ลองขอตามนี้ดู หรือว่าอาจจะแบบ เขาเรียกว่านะ มีคนแบบเขาเรียกว่าบางท่านจะแบบวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะไปขอองค์นี้องค์นี้นะคะ ก็ตามนั้นเลย แต่ที่เห็นเด่นชัดมากในเดือนมกราคมราศีมีน ใครที่ไปขอพรพญา เดี๋ยวนะ พ่อปู่พญานาค องค์ดำแสนสีจันทานคราชอยู่มีไหมยกมือขึ้นเลย มีใครขอองค์นี้ไหม แล้วก็มีใครที่ไปขอพรองค์ พญายสมานคราช นะคะ มีใครที่ไปขอพร พระแม่อุมาเทวี ขอพร พระแม่กาลี พระแม่ทุรคา พระแม่ลักษมี พระแม่กวนอิม พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่คงคาเนี่ย พระแม่กวนอิมด้วย ขอพรพระนางจามเทวี พระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราช มีใครที่ขอองค์ตามนี้ไหม แล้วก็ยังมีขอพรพ่อปู่ด้วย องค์ใช่พ่อปู่พูดผิด ขอพรหลวงปู่ มีใครที่ขอพรหลวงปู่ไหม หลวงปู่ที่น่าเห็นจะเป็นหลวงตาสวงสิริปุญโญที่จังหวัดยโสธร หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ ขอพรหลวงพ่อจรัญนะคะ ขอพรพระอาจารย์วิชัยเขมิโยที่จังหวัดเชียงราย มีใครที่ไปขอพรท่านไหม ถ้ายังไม่มีคิดไม่ออกก็ตามนี้ได้เลยนะคะอ่ะ ขอพรหลวงตาสวงสิริปุญโญนะคะ พรที่คุณขอเอาไว้นะคะ จะสมหวังหรือเปล่า นี่น่าขอไล่แบบเร็วๆเลยนะ ไปขอเรื่องอะไรกันเอาไว้อะ บางคนอาจจะ ไปขอในเรื่องของการเงินนะคะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะที่ผ่านมาการเงินเนี่ยไม่ดีเลยเพราะว่าปี67ที่ผ่านมาคือมันแย่มากๆแล้วไปขอพรหลวงปู่เอาไว้นะคะในเดือนมกราคมจะได้ตามที่คุณขอไหมได้แต่ท่านบอกว่าช้าหน่อยนะแต่จะสำเร็จไปช้าๆแต่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนท่านให้นะคะท่านให้ใครที่ไปขอพรหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเอาไว้นะคะยกมือขึ้นเลย ใครไปขอเอาไว้นะคะพรที่คุณขอนะขอเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวนะ คือบางท่านอ่ะอาจจะมีปัจจัยได้หลายเรื่องกับการขออาจจะเช่นเรื่องของเงินความรักสุขภาพการงานบ้างหรือบางคนอาจจะขอในเรื่องของคู่ชีวิตความรักก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายในเรื่องของการทำงานนะคะ ไปขอพรกับหลวงปู่เอาไว้นะคะพรที่คุณขอนะในตอนนี้ท่านบอกว่ายังไม่ได้นะ ถ้าจะบอกว่าแบบขอให้ได้ไปอยู่ที่ใหม่ๆยังไม่ได้ไปอยู่ที่เดิมนี่แหละท่านบอกประมาณนี้ ขอพรหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญนะคะใครที่ขอพรในเรื่องของโชคลาภการเงินขอให้ได้เจอคนรักขอเจอคู่ครองคนดีเข้ามาในชีวิตนะคะตอนนี้จะขอตามที่ได้หรือเปล่านะคะท่านบอกว่าได้ทุกอย่างคนรักมาพร้อมกับคำว่า โชคลาภเงินคนรักมาพร้อมๆกันหรืออาจจะหมายความว่า คนรักคนนี้ มาในรูปแบบของการมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคุณในเรื่องของการเงินนั่นเองท่านให้คุณนะคะหลวงพ่อจรัญหรือใครที่ขอพรพระอาจารย์วิชัยเขมิโยถ้าใครไม่รู้จักท่านนั้นลองไป search ดูใน Google นะว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะคะที่จังหวัดเชียงรายนะคะใครที่อยู่แถวแถบนั้นนะคะลองไปขอพรท่านดูนะพรที่คุณขอไว้นะคะคุณอาจจะขอในเรื่องของคำว่าการทำงานนี่แหละการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ขอโอกาสดีๆนะคะขอให้มีเงินเข้ามาแล้วขอให้มีเงินเข้ามาเพราะที่ผ่านมาคือเงินขาดมือมากคือได้เงินมาเยอะนะแต่ว่าเงินเนี่ยไม่เคยเหลือเก็บหายตลอดไปตลอดเลยนะคะพรที่คุณขอไว้จะสมหวังไหม ท่านให้คุณตามนั้นคุณจะสมหวังอย่างแน่นอนเร็วๆนี้นะคะคุณขออะไรท่านให้นะคะแล้วก็ใครที่ไปขอพร องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะคะ พ่อปู่องค์ดำ นะคะพ่อปู่องค์ดำของเรานี่เองนะ ใครที่ไปขอท่านเรื่องอะไร1เรื่องเงิน นะคะความกังวลใจใครที่สุขภาพไม่ค่อยดีเคยเป็นโรคซึมเศร้ามีเรื่องของความเครียดนะคะไปขอพรท่านนะคะหรือว่าเพิ่งจะไปมาก็ได้นะ หรือขอพรเกี่ยวกับเรื่องของรถขอให้มีเงินไปผ่อนค่างวดรถให้ทันอะไรประมาณนี้นะคะไปขอพรท่านดูนะท่านให้หรือเปล่าให้นะคะ8เหรียญมาให้นะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะหรือใครที่ไปขอพรกับ เดี๋ยวนะ ขอพรเป็น เป็นองค์ พระนเรศวรมหาราชนี่น่าเห็นเป็นองค์พระนเรศวรมหาราชเนาะ พ่อนเรศ นะคะใครที่ขอพ่อนเรศเอาไว้ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินนะคะ พรที่คุณขอนะ9เหรียญ คุณได้ตามนั้นไม่ต้องสืบเลยว่าแบบได้จริงหรือเปล่าได้จริงๆนะคะได้จริงๆอ่ะพ่อนเรศแล้วมีองค์ไหนอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะเรามาต่อนะคะใครที่ขอพรกับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะก็อาจจะแบบไปขอ บางคนจะไปขอที่จันทบุรีถูกไหม ที่จันทบุรีนะคะมีที่หนึ่งเพราะนี่นาเองก็ไปถึงที่นู่นเหมือนกันนะไปสถานที่ของท่านเลยนะคะแล้วก็ ไปขอที่เชียงใหม่ก็มีนะคะเป็นฐานทัพของท่านที่เชียงใหม่ก็มีนะคะ ไปขอพรเรื่องอะไรกันบ้างนะคะโอ้น่าสนใจจะเป็นเรื่องของการทำงานเนาะเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะคะพอที่คุณขอเอาไว้นะคะจะได้ไหมแล้วตอนนี้ท่านบอกว่ายังไม่ได้แต่โอกาสมันมาแล้วแหละแต่ว่าแค่ ยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะรอหน่อยนะแต่โอกาสมันมีอย่างแน่นอนก็คงแบบไม่นานเกินรอหรอกเพียงแค่ไม่ใช่เดือนนี้เองนะคะแล้วก็ ใครที่ไปขอพรพระนางจามเทวีนะคะขอพรพระนางจามเทวีที่จังหวัดลำพูนนะคะขอพรเรื่องอะไรกันบ้างเพิ่งไปเจอเรื่องของ ปัญหาทางการเงินกับคนที่คุณไว้ใจกับคนที่คุณรักถูกหักหลังหรือถูกแทงข้างหลังเนี่ยพรที่คุณขอไว้จะสมหวังไหม สมหวังนะ คุณ การที่คุณขอเนี่ย มันอาจจะมีบางเรื่องคำพูดบางอย่างที่ละเอียดลงไปกว่านั้นลึกไปกว่านั้นแต่ที่แน่ๆคือคุณจะได้ตามที่คุณขอนะคะ โอเคแล้วก็ใครที่ขอพร เดี๋ยวนะเห็นเป็นองค์ พระแม่อุมาเทวีเนาะพระแม่อุมาเทวีพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระแม่กวนอิม พระแม่ทุลคาพระแม่กาลีถูกไหมคะ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา ไล่ไปเยอะมากเพราะว่าเห็นตามนั้นนะคะ เดี๋ยวนะพรที่คุณขอเอารวมๆเลยนะ <laughs> รวมๆเลยเดี๋ยวนะนี่น่าเริ่มแบบ เสียงมันหายแล้วอ่ะ 1คือความรัก2คือเงิน3คืองาน3อย่างที่คุณขอเอาไว้เนี่ยนะคะจะได้ตามที่คุณขอไหมนะคะท่านบอกว่าได้ประสบความสำเร็จแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณด้วยถ้าคุณมีความมั่นใจมากพอแล้วคุณก็เชื่อในสัญชาตญาณเดี๋ยวนะลิ้นพันกันละเห็นไหม แล้วคุณก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองด้วยเชื่อในเซนส์ของคุณด้วยเนี่ย สิ่งนั้นนะคุณจะได้นะคะขอให้คุณยึดมั่นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทต่อให้คุณรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในจุดไหนคุณไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตน่ะคุณก็จะแบบอยู่รอดแล้วนะคะแล้วพอที่คุณขอถึงคุณไม่ขอท่านท่านก็ให้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นไปตามจังหวะนั้นอยู่แล้วแหละเป็นไปตามที่ฟ้าลิขิตเอาไว้อยู่แล้วยังไงคุณก็ได้อยู่ดีอ่ะ คุณไม่ขอท่านท่านก็ให้ ท่านก็ให้อยู่แล้ว หรือว่าถึงคุณไม่ขอโชคชะตาของคุณมันก็จะพาให้คุณไปเจอแบบนั้นอยู่แล้ว มันจะได้ตามนั้นอยู่แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ มี องค์ไหนอีกนะคะ เดี๋ยวนะ ราศีมีน ที่ผ่านมาเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดมาก เพราะว่าปี67มันเป็นปีที่คุณสูญเสียหลายๆเรื่องหลายๆอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงาน หรือว่าแม้กระทั่งความรัก หรือแม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดคุณ คนที่คุณไว้ใจ การถูกหักหลัง หรือว่าเป็นเรื่องของคำพูดคำจาของคนรอบข้างก็ตามที่ผ่านมาเนาะ มันเป็นปีชงด้วยนะคะ คุณอาจจะไปเจอ เหตุการณ์ที่มันถูกกระทำแบบซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งนะคะ รอบนี้คุณเข้มแข็งมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะขอพรอะไรกับองค์ไหนเทพองค์ไหนก็ตามนะคะ ท่านบอกว่า นิ่งๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ธรรมะธรรมโมนะคะ ใจเย็นๆ ธรรมะธรรมโม แล้วก็มีสติให้มากๆ แล้วคุณจะผ่านไปได้ แล้วคุณจะราบรื่นกับมันเองนะคะ ตอนนี้ก็ เหลือเพียงแค่ว่า เขาเรียกว่านะ การก้าวเดินไปของคุณ มันมีอยู่2อย่างก็คือ1คุณจะก้าวไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าแบบสง่างาม หรือคุณจะเดินไปอีกแบบ เดินไปข้างหน้านี่แหละ แต่เดินไปในแบบที่แบบเป็น เหมือนคนตัวเล็กตัวใหญ่อะตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดินแบบสง่างามจะดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นคำแนะนำที่ท่านอยากจะให้คุณด้วยในส่วนหนึ่งเนาะ หรือพรที่คุณขออะไรก็ตาม ก็ขอให้สมหวังดังใจนะคะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับพวกคุณได้นะคะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ